สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมต่อแสแบงแห่งคนรักเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรจจาชการที่เก้าของเรานี่หละครับท่านสาหรับเหรียญสิบบรราทเหรียญนี้ครับเป็นพระศินใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆครับท่านไปซื้อของในรังทอนมาก็ได้แบบนี้มาแล้วครับท่านเหรียญพระศินใหญ่เหรียญนี้นะครับ ก็สวยงามมากนะครับเนี่ยคมชัดเจาะมากครับท่านเหรียญนี้จะติดดู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่แล้วผมพี่กลับไปดูนะครับเหลียนที่ผ่านการใช้นล้วตกอยู่ที่แล้วละประมาณเท่าไหร่รอแป๊บหนึ่งนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญนครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวโปนิกเกอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเหรียญนี้นะครับคมชัดเจาะมากครับสำหรับุลุ่ลูกโป่งตันครับสุดยอดจริงครับครับมาดูขอบเฟืองนี้ก่อนครับเป็นไงครับเหรียญนี้โอ้โหครับสุดยอดครับท่าน ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลยครับแทบจะไม่เห็นเลยด้ซ้ำครับเนี่ยดูใกล้ไปดีกว่าครับนี่ครับไม่มีเลยนะครับสุดยอดกรับเหรียญนี้สวยงามมากครับอาการจริงๆครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีปศเลยนะครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรเบลครับอักษรเบลได้ทํำขึ้นมาเพื่อผู้พิการสายตานะครับท่านมีอยู่สี่ตัวนะครับพอซอนสองันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับท่านสองห้าห้าแปดนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปางค์วัดรุ่นละบลาลามต่ำลงมาอีกนิดก็ไม่นำเจ้าพยาและล่างสุถึงสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาหราับนะครับสําหรับปีพศ2558นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ําหนักกิจแปดจุกรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตนะครับอยู่ที่91ล้านพอดีพอดีครับท่าน91ล้านพอดีพอดีครับท่าน91ล้านเลยนะครับสำหรับปี2558นี้นะครับท่าน91ล้านนะครับ ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละห้าสิบาทครับท่นา,าทนตั้งเก้าิเอ็ดล้านในห้าสิบาทก็สูงแล้วนะครับสำหรับยูเนซีนะครับแต่ว่าเหรียญที่บากนันใช้เนี่ยนะครับเท่าไหร่ครับตกอยู่ที่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ